สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสืออ่านเตรียมสอบตำแหน่ง นายสัตวแพทย์ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประจำปี 2568 เนื้อหาที่ออกสอบ 1 พระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้า พุทธศักราช 2535 2 พระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช 2558 3 พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ พุทธศักราช 2559 4 พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2558 5 พระราชบัญญัติสถานพยาบาลสัตว์ พุทธศักราช 2533 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 6 พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช 2557 7 ความรู้ด้านสุขภาพสัตว์ เช่น ภูมิคุ้มกันโรคสัตว์ โรคสัตว์ และโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน การชันสูตรโรคสัตว์ การตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ เป็นต้น 8 ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมป้องกันโรคระบาดให้แก่สัตว์การควบคุมเคลื่อนย้ายและกักกันสัตว์ ซากสัตว์ ผลิตภัณฑ์สัตว์ 9 ความรู้ด้านสัตวแพทย์สาธารณสุข เช่น โรงฆ่าสัตว์ การจัดการสิ่งแวดล้อมด้านการปศุสัตว์ เป็นต้น 10 ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์สัตว์ ด้วยวิธีการผสมเทียม และด้านการผลิตสัตว์ โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพ ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านการผสมเทียม การปรับปรุงพันธุ์ การทดสอบพ่อพันธุ์ ด้านความสมบูรณ์พันธุ์ ด้านการผลิตและควบคุมคุณภาพการผลิตน้ำเชื้อสัตว์พ่อพันธุ์และตัวอ่อน ตลอดจนพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ 11 ความรู้ที่เกี่ยวกับงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งที่สมัครสอบ สามารถหาซื้อได้โดยกดลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลยค่ะ